สวัสดีครับ วันนี้ครูต้าจะมาสอนในรายวิชาภาษาไทย เรื่องมารยาทในการพูด
ครูต้าครับ แล้วมารยาทในการพูดคืออะไร แล้วมีความสำคัญอย่างไรหรือครับ
คือการใช้คำพูดที่สุภาพ ไพเราะ มีน้ำเสียงนุ่มนวล เหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคล ไม่พูดสอดแทรกง้าง หรือขัดคอผู้อื่น ไม่ใช้อารมณ์ในการพูด พูดด้วยท่าทางยิ้มแย้มแจ่มใส เปิดโอกาสให้ผู้ฟังแสดงความคิดเห็น และฟังผู้อื่นให้จบก่อนพูดแทรก มารยาทการพูดมีความสำคัญ เพราะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือและความสัมพันธ์อันดีกับผู้อื่น สร้างความเข้าใจในสังคม และแสดงถึงการให้เกียรติผู้อื่น ผ่านการใช้คำพูดสุภาพ มีน้ำเสียงนุ่มนวล และมีกิริยาท่าทางที่เหมาะสม การพูดโดยมีมารยาทที่ดี จึงเป็นการจรรโลงสังคมให้สงบสุขและน่าอยู่นั่นเอง